สลับกลับมาดูเรื่องของแบมแบมสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
แบมแบม ออกโรงเองเลยนี่ไม่ค่อยเห็น ศิลปิน
ค่ะ
รู้จักใช่ไหม แบมแบม ออกมา อ่าที่เว็บขายบัตรคอนเสิร์ต ทำไม VVIP กดได้หลายใบ น้องไบรท์
แบบนี้มีโกงไหมก็คือน้องตั้งคำถามคือตอนนี้น้องแบมแบมกำลังจะมีคอนเสิร์ตนะคะทีนี้มันก็จะมีประเด็นเรื่องของการกดบัตรทำไมบัตร VVIP มีบางคนที่กดได้หลายใบแบบไม่น่าเชื่อค่ะเนี่ยค่ะน้องก็เลยเข้าไปเขียนข้อความตั้งคำถามนะคะบอกว่าพวกที่กด VVIP มาได้หลายใบควรเช็คนะครับแล้วก็แท็กไปที่ผู้ที่เปิดให้บริการจองบัตรนั่นแหละค่ะคือเมื่อวานน่ะมี
อืม
ในโลกโซเชียลอะค่ะโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าเนี่ยมันมีคนในทำนองว่าได้บัตร VVIP ไปหลายใบแล้วเหมือนกับเอามาขายต่ออะค่ะบอกนาทีทองคนยังไม่มีบัตร VVIP ต้องการถ่ายรูปหนึ่งต่อหนึ่งกับน้องแบมถูกใจไม่มีคำว่าขายแพงขายใบละ หมื่นแปดพัน นัดรับเช็คบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเซ็นทรัลลาดพร้าวเหลือไม่มากคือโฆษณาขายแบบนี้มันก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะท่านนี้ไปกดมาได้เยอะขนาดนี้เลยหรือ
ได้ยังไง
แล้วก็มีคนเข้าไปรีทวีตแสดงความคิดความเห็นกันเต็มเลยนะคะบอกว่าคนเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยคนนั้นอ่ะมีสิบหกใบเหมือนกันเลยแต่ขายกันคนละราคา
อืม
คุณแบมแบมก็เลยเขียนคอมเมนต์น่ะนะคะใต้โพสต์นี้บอกว่าเป็นไปได้ยังไงครับนี่กดจริงหรือ อืม
นี่ฮะ
แล้วก็โพสต์เลยค่ะอย่างที่บอกพวกที่กด VVIP ได้มาหลายใบควรเช็คนะครับและอีกข้อความหนึ่งน้องแบมแบมเขียนว่าผมว่ามีคนในระบบของคุณแอบโกง
อ้าว นี่ กลายเป็นเรื่องขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมเพราะบัตรนี่ก็เป็นที่ต้องการถูกไหมน้องใบ
คือบัตรจริงถ้าซื้อกันในไทยทิเก็ตเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ราคาใบละ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทแต่ที่เอามาขายกันเนี่ยคือ
อืม
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
อ้าวท่านผู้ชม กลายเป็นประเด็นขึ้นมาได้เหมือนกันเดี๋ยวต้องตามกันดู